กูสิบอกอีหยังให้เด้อมึงบ่ต้องมาเชียร์กันออกนอกหน้านอกตาดอก คืนกูแต่งกับมันไป มันก็บ่มีปัญญาหาค่าดองมาแต่งกูดอก เพราะว่าค่าดองกูแพง
เท่าใดคะ
3,500
3,500
แมนก็3,500แต่ก่อนอาจสิถูกกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้เป็นเพราะว่ากูสวยขึ้นค่าดองกูก็ต้องแพงขึ้นนะนะ
แพงเหรอติเอื้อย 3,500
โอ้ย3,500นี่แพงแล้วเด้หนู ยามเฮาสิบอกค่าดองไผนั่นเฮาต้องคิดเบิ่งเศรษฐกิจด้วย ยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจมันบ่ดีค่าดองเกิน3,500เขาก็บ่อยากขอเฮาแล้วล่ะ แล้วหลังจากนั้น เขาก็สิไปกินกันเอง แล้วเราก็สิลำบาก เพราะว่าเฮาสิขึ้นคาน
เออ ก็แม่นความเจ้าอยู่ได้ละเอื้อย คะสั่นหนูบ่เอาแล้วล่ะค่าดองนะ ให้ฟรีไปเลย ประหยัดซอยศาสตร์ดีบ่เอื้อย